ตอนนี้เราก็ได้ทำการเติมน้ำมันไปทั้งหมด 5 ลิตรแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการชักไม้วัดดูนะ เพราะว่าเขามีไม้วัดของเขาอยู่นี่นะฮะ อยู่ในระดับเรียบร้อยแล้วนะฮะ อยู่ในระดับเรียบร้อยแล้วนะ อยู่ในขีดที่2นะฮะ อยู่ในขีดที่2นะฮะ ตอนนี้เราคือเราเติมตัวน้ำมันเกียร์นะ เข้าไปเต็มระบบเรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากมีการ ถ่ายน้ำมันเกียร์ออก แล้วก็เปิดอ่างเกียร์ลงมาล้างทำความสะอาด แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวไส้กรองเกียร์นะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเติมน้ำมันเกียร์เข้าไปเต็มระบบเรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยน้ำมันเกียร์ที่เราใช้ก็เป็นน้ำมันเกียร์ แท้ศูนย์นะ กรองเกียร์ที่เราเปลี่ยนเข้าไปก็เป็นกรองเกียร์แท้ศูนย์นะฮะ ตัวนี้ตัว มาด้า Skyactiv เบนซินตัวนี้จะใช้เป็น ATF ตัว FZ นะ ถ้าเป็นตัวเก่าเป็นมาด้า2ตัวเก่ามันจะใช้ตัว MV แต่ถ้าเป็น Skyactiv จะใช้ตัว FZ นะ มันจะมีสัญลักษณ์อยู่นะ เป็นตัว FZ นั่นเอง ก็เท่ากับว่าตอนนี้เราได้ทำการเปลี่ยนถ่ายตัวน้ำมันเกียร์ Mazda 2 Skyactiv เบนซินนะ คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ การเปลี่ยนถ่ายก็เปลี่ยนถ่ายแบบเปิดอ่างล้างอ่างนะ เปลี่ยนตัวไส้กรองเกียร์เรียบร้อยนะครับ ผมก็แนะนำว่าประมาณ 50,000 โลก็ทำการเปลี่ยนถ่ายได้แล้วนะสำหรับน้ำมันเกียร์ออโต้นะสำหรับ มาด้า2 Skyactiv เบนซินนะ แล้วก็ตัวพวกดีเซลมาด้า3อะไรต่างๆด้วยนะ ใช้ในระยะที่เท่ากันนั่นเองนะครับผม